สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวที่ ฝายน้ำล้นใกล้บ้านอีกเช่นเคยนะก็เป็นที่เดียวที่มานะ ที่อื่นก็ไกลเกินนะไปไม่ไหว ไม่ใช่ว่าเหนื่อยนะ <laughs> ไม่มีค่าน้ำมัน นะครับ ก็ เลยเนาะก็มาถ่ายตรงนี้แหละนะเต็มที่ก็ ใกล้ๆบ้านหน่อยก็นะคลิปเดินเล่นนะที่พาไอโจเดินนะ ตอนนี้แดดก็ออกไม่ทั่วฟ้านะ เอฟ ซี ตรงนู้นออกย้อนแสงหน่อยขออภัยนะ อันไหนมันย้อนแสงไหนไม่ย้อนวะ มองไม่เห็นเนี่ยรอบเนี้ยจะมีแดด มีแดดมีแดด มีแดดมีหมดเลยนะ โอ้ยเนาะอันไหนย้อนแสงไม่ย้อนแสงขออภัยเด้อ เอฟ ซี อืม นะคือรอบๆก็จะมีแดดแต่ว่าตรงกลางอ่ะที่ผมยืนไม่มีแดดแต่ตอนนี้แดดเริ่มไล่มาแล้วเนี่ย นะเหมือนฝนมันจะตกอีกรอบเลยนะครับ อ่ะแดดมาแล้วนะครับ นะ เอฟ ซี เดี๋ยววันไหนผมว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป เครื่องเสียงให้ชมเนาะเครื่องเสียงในบ้านนะครับก็เมื่อ สองคืนก่อนผมก็ต่อต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเมื่อคืนก็ฟังเล่นๆไป นะไม่ได้รีวิวไม่ได้อะไรหรอกนะ นี่ขนาดว่าผมเปิดดังพอประมาณนะพอให้เสียงเข้าไปในไมค์โทรศัพท์ คนก็ยังบอกตู้นี้เสียงไม่ออกต้องต้องตู้เจบินตู้ออเดอร์ตู้เทอร์โบตู้บีวีอะไรก็ไม่รู้นะ นะแต่ตอนเปิดอัดคลิปนี่หลังคาฝ้าเฟอร์ได้สั่นกึ่งกึ่งกึ่งนะไอ้เขามาฟังก็บอกเสียงไม่ออก <laughs> ก็ยังว่าเนาะ เขาก็อาจจะฟังตามภาพ ตามเสียงที่เขาฟังนะ มันไม่เหมือนของจริงที่ฟังอยู่แล้วนะเวลา เราดูคลิปอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะบอกเออว่าในการบันทึกเสียงก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอะไรอะไรประมาณนี้เนาะเออว่าเขาใช้โทรศัพท์อันนี้อันนี้ใช้กล้องตัวนี้ตัวนี้ในการถ่ายทำนะ นะในการฟังคุณก็ต้องแยกแยกแยะนะวิเคราะห์บ้างสิเออว่าเสียงของจริงมันอาจจะเป็นยังไงเพราะเขาบอกเขาใช้กล้องอันนี้ถ่ายไม่ได้ฟังมันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้เหมือนเสมือนจริงอยู่แล้วอะนะ เออ ผมก็ไม่เข้าใจคนนะ แต่ก็ช่างเหอะนะครับอันนี้ผมก็พูดให้ฟังเฉยๆ ผมไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเขาหรอกนะครับ นะ ป่านนี้คนนั้นที่มาคอมเมนต์คงดิ้นพลาดแล้วมั้งนะถ้ามาดูคลิปดูอะไรอีกรอบนึง นะ คงจะแบบกัดฟันด่าผมอยู่ในอยู่ในใจอะนะ นะแต่ถ้าเขารับความจริงได้เขาคงเฉยๆแต่เขารับความจริงไม่ได้เขาคงแบบดิ้นพลาดไปแล้วนะ แต่เรื่องมันก็นานแล้วนะ โอ้ น่าจะ ก่อนสงกรานต์อีกมั้ง บอกก่อนสงกรานต์นี่แหละเพราะว่า ช่วงสงกรานต์ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเครื่องเสียงเลยนะยกไปเปิดบ้านเพื่อนก็มาตั้งไว้ แล้วก็ไม่ได้ต่อฟังต่อแต่สายสัญญาณนะสายลำโพงไม่ได้ต่อขี้เกียจ ก็เพิ่งมาต่อเมื่อสองสองคืนก่อนนั่นแหละนะ สองคืนก่อนก็วันที่สิบสามอ่ะเดือนหนึ่งพอดีเลย นะ เดือนหนึ่งพอดีเลยนะครับ เดือนหนึ่งพอดีก็สิบสามผมก็ยกไปยกเครื่องเสียงไปเปิดบ้านเพื่อนใช่ไหมสิบสามเมษา เนี่ยสิบสามพฤษภาคมเนี่ยแหละเดือนหนึ่งเป๊ะ นะ <laughs> ฮะ นี่วันนั้นผมมาถ่ายคลิปงูน้อยวิ่งผ่านเลื้อยผ่าน ต้องระวังระวังนะเนี่ยมันอยู่ตรงหญ้านี่แหละ วันนั้นผมมาถ่ายคลิปผมจะหยิบเชือกฟางเนี่ยมามาเล่นเออ แม่งเลื้อยผ่านนะเลื้อยผ่านตกใจเลย แป๊บแป๊บเวลาก็ผ่านไปนะ พอยังไม่ถึงปีใหม่ก็เมื่อไรจะถึงปีใหม่ นะพอถึงปีใหม่ พอเริ่มปีใหม่ไปแล้วก็เหงา แล้วนี้เมื่อไรจะถึงสงกรานต์ พอถึงสงกรานต์ก็เหงาแค่นี้เอ้ยแป๊บเดียวเองใช่ไหม เอฟ ซี ยามเราอยากให้ถึงนี่ไม่ถึงแต่พอถึงแล้วก็แป๊บเดียวใช่ไหมผมว่าทุกคนเป็นงี้แหละ นะ เนี่ยอย่างผมนะอะ เลยปีใหม่เลยสงกรานต์เลยอะไรมาแล้วนะ วันนี้ก็เอ้ยเมื่อไรจะถึง งานรถซิ่งบางแสนนะ งานมิดไนท์ก็ พอถึงแล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็เลยไปแล้วนะ พอช่วงปลายปลายปีมันก็จะไม่มีอะไรแล้วคันนี้นะ ปลายปีนี้ผมยังไม่รู้จะเอาไงเลยนะ ใจจริงก็อยากจะใช้จ่ายให้มันคุ้มแต่เราก็ต้องเออมี พูดตรงๆก็เหมือนไปเที่ยวมั่งแต่จริงๆเราไม่ได้อยากเที่ยวหรอกเราก็ ผมอยากจะไปหาคนรู้จักนะไปหา ไปหายายคนหนึ่งเนาะเออ มันก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องอะไรกันหรอกไม่ใช่ญาติฝั่งไหนด้วยคือ เอาง่ายๆผมเกิดมาก็ ตาผมเคยทำงานอยู่การประปาส่วนภูมิภาคอยู่จังหวัดสระแก้ว อ่ะ อยู่ทางไอ้นี่อ่าอะไรนะอ่า วัฒนานครนะก็ อยู่ที่การประปาส่วนภูมิภาคนั่นแหละ คราวนี้ก็จะมีเขาจะมีห้องพักเป็นบ้านเนาะ บ้านก็เหมือนห้องพักห้องเช่านั่นแหละเอออันนี้มันเป็นของของประปาเขาก็ให้ให้เราพักเผาพักเห็นไหม เออ คราวนี้ผมผมก็พักอยู่กับ อยู่บ้านนี้อันนี้ก็อยู่ติดกันนะเออ ทีนี้ตายายผมไปไหนก็ฝากให้ยายคนเนี้ยยายคนคนหนึ่งเนี่ยยายคนเนี้ยเออเลี้ยงผมดูแลผมก็ผูกพันเนาะเป็นเด็กนะ ปีนั้นปีไหนไม่รู้นะจำไม่ได้ว่าปีเท่าไหร่ ปีสองพันยี่สิบสามหรือเปล่านะเออล่าสุดที่ได้ไปหาแกเนาะ น้าผมก็พาไปนะเอารถน้าไป แม่ก็ไป แต่ มาปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปนะปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปหรอก ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆผมมีแล้วอีกอย่างคือผมไปอยู่ชลบุรีด้วยนะก็เลยไม่ได้ไปอีกนะครับ เดี๋ยวปีนี้เราจะไปนะ บอกแม่ไปแล้วนะไม่ ไม่เดือนสิบก็เดือนสิบเอ็ดอ่ะเออถึงจะได้ไปกันนะ เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่ผมว่าเดี๋ยวผมจะ เอาลำโพงเก่าๆไปซ่อมดีกว่ามั้งนะแต่แรกก็จะไปซ่อมชุดเดียวให้หมดเลยเออแต่คิดไปคิดมาเอออย่างเงินไม่มีเหลือใช้ว่ะ จริงๆอ่ะผมไม่ได้ใช้แล้วเงินอ่ะ ซื้อแต่หัวหาในหมาให้แมวเนี่ยนะ แมวนับวันก็ยิ่งจะโต หมานับวันก็ไอ้แก่มันใช่อยู่เดี๋ยวก็มีตัวใหม่ขึ้นมาอีก นะบ้านผมมันต้องมีให้ครบเซตอ่ะ ไม่งั้นไม่ได้ ผมคิดกลับกันนะ เอฟ ซี ไม่ได้คิดกลับกันนึกนึกเพิ่ม เอ้ยที่แม่ผมยอมให้ผมเอาแมว บ้านน้าเนี่ยเอามาเลี้ยงบ้านน้าญาติกันเนี่ยเอามาเลี้ยงเป็นตัวผู้ก็แกบอกเอาหมดเลยขอให้เป็นตัวผู้ ผมคิดว่าเฮ้ย เพราะผมอาจจะพูดว่าแมวตัวเมียมันไม่เข้ากับหมาหรือเปล่าเหมือนแมวตัวเมียมันเคยหวงตัว นะมันไม่เอาให้หมาเข้าใกล้แม่ผมอาจจะคิดอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะหรือแกคิดยังไงแต่ผมกลับมานึกอย่างนี้ได้ก็ คราวนี้ผมก็ถามแม่เออว่า อ่าแล้วจะเอาเหรอแล้วมันไม่กลัวมาขึ้นตัวเมียท้องเหรอเออนี่แม่ถามว่าจะเอาไหมล่ะ อืมก็บอกไม่รู้เอาก็เอา เออเอาก็เอาเนาะไม่มี ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะ มันก็อยู่ได้ไม่นานหรอก ไม่ใช่ว่าแกแกตายป่วยตายนะโดนพิษงูตายนะ ถ้ามันอยู่จนแก่ตายได้ก็ดีอะ เราคือเราอะเราช่วยมันอยู่แล้วนะเออ เราช่วยมันอยู่แล้วแต่เราช่วยได้เราก็ช่วยเราช่วยไม่ได้เราจะทำยังไงอ่ะ เหมือนบางครั้งมันก็รักชีวิตขอไปหมาเมียมันก็รักชีวิตของมันบางครั้งมันก็ไม่เสี่ยงเออ อ่ะเหมือนเราใช่ไหม เราไปเจอคนเกิดเราขับขับรถไปเราไปเจอคนอ่าคนเกิดอุบัติเหตุ เราจะช่วยใจเราไม่อยากช่วยอย่าไปจับเขาอ่ะ อ่ะ แต่บางครั้งเราดูในทีวีอะไรเงี้ยสื่อโซเชียลเขาก็สอนเราอยู่ว่า เวลาเขาเราไปเป็นมอไซค์ไม่ล้ม อย่าไปจับเขาเออเดี๋ยวกระดูกเขาหักทำไงอ่ะอ่ะก็ต้องรอกู้ภัยอีกนั่นแหละมันก็เหตุผลเหมือนเหมือนกันอย่างวันนั้นงูเข้าบ้านผมผมแม่งอยากจะฟาดแม่งใจจะขาดกลัวก็กลัวแม่งตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่กว่าทุกครั้งที่เคยเจอแต่ผมกลับทำอะไรไม่ได้นะ ผมกลับทำอะไรไม่ได้ ผมถือแค่ไม้อ่ะ นะ โทรหาญาติญาติก็ว่าเออ ตา เพิ่งไปหาปลามันเหนื่อยไม่มีแรง แล้วก็ถามเอออีกเออน้าหน่อยไหนเออน้าก็เป็นเจ้าของแมวนี่แหละที่ที่ผมจะเอามาเลี้ยงอีกเพิ่มอีกชุดหนึ่ง ก็บอกอยู่บ้านงานอืมเขาก็เลยบอกให้เรียกตาข้ามบ้านพอจะหันไปเรียกงูหายแล้ว โอ้ยที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ เอฟ ซี ก็ลองคิดดูว่าไอ้โจ้เนี่ย มันอยู่มันอยู่ตรงที่ตรงรถตาหวาจอดใช่ไหมมันอยู่ตรงแคปอ่ะมันแต่มันอยู่ตรงแคปมันกระโดดมันก็กลัวเหมือนกันมันกระโดดยาวมาถึงไอ้กันชนหน้าน่ะเออ มันกระโดดโอ้ยมาไกลเหมือนกันนะเพราะผมเมื่อเช้า ผมก็ไปยืนมองเฮ้ยไอ้ห่าจากแคปมาถึงกันชนหน้าแม่งก็ไกลเหมือนกันนะ เออแล้วคิดดูมันกลัวมันก็กระโดดยงมาของมันอ่ะผมก็ถือไม้จะเอาไงดีวะ เออ ไอ้โจ้มันก็วิ่งกลับไปเห่าอีกนะเออ ผมก็ทำยังไงทีนี้ผมก็เลยไปพอมันหายแล้วผมก็เลยไปเอาเอาแมวมาดมดมดูมันเป็นยังไง กะว่าจะเอามาครบเซตนั่นแหละ ไอ้ไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้สีส้มมันหาย มันไปนอนอยู่ซอก ไอ้ตัวสีเทามันก็นอนอยู่ข้างหัวนอนผมไม่แหละมันนอนนิ่งนอนหลับไปเลยอ่ะก็เลยเอาสีดำกับลายเสือออกไปนะ ก็หายแล้วนะ เดี๋ยววันนี้แหละนะวันนี้แหละเดี๋ยว จะเริ่มฝึกให้มันอยู่ข้างนอกนานๆเมื่อวานก็ผมไปนั่งเล่นอยู่บ้านเพื่อนรุ่นน้องผมแต่เพื่อนผมไม่อยู่นะ เพื่อนผมเขาไปขับสิบล้ออยู่ชลบุรีก็ไปนั่งเล่นกับพ่อเขากับญาติเขา นะกับน้องเขาด้วย นั่งเล่นกับผมทุกวันนั่นแหละ คราวนี้ผมก็เนี่ยพอผมไปส่งแม่ผมไปทำงานใช่ไหม ผมก็ พอผมกลับมาเปลี่ยนรถมอเตอร์ไซค์ผมก็จับแมวออกไปไว้ข้างนอกให้หมดเลย ก็แล้วแต่ ผมจะกลับมาไม่สองทุ่มมั่งสามทุ่มมั่งเออกลับมาตอนไหนก็เอาแมวปล่อยแมวเข้าบ้านตอนนั้นนะ หลังๆนี่แมวก็ไปนอนกับผมนั่นแหละนะ แมวก็ไปนอนกับผมนะ ช่วงประมาณได้เกือบสองอาทิตย์แล้วมั้ง แรกๆนี่คือไม่อยากให้มันนอนมันมันนอนมันนอนขวางเราอ่ะเราจะพลิกตัวก็ไม่ได้นะ ยิ่งถ้าผมแบบนอนกลางวันกลางคืนนี่ไม่อยากให้เข้าเลย มันรู้สึกว่ามันมันไม่เป็นส่วนตัวไงไม่รู้ มันเขาเรียกไงมันเออไอเนี้ยอะไรอ่าอึดอัดนะ ยิ่งตอนก่อนสงกรานต์อ่ะที่ผมปวดท้องแล้วก็เป็นผมเป็นไข้ต่ออ่ะใกล้ๆสงกรานต์อ่ะ เอฟ ซี เอ้ย ไอเราก็ไม่ไหวอย่างเราแมวก็ได้มานอนขวางอีก ไม่มีแรงเลยนะ แบบไม่ไหวอ่ะนะ ตอนนั้นจำได้กลับมาจากกรุงเทพเนาะ กลับมาจากกรุงเทพเลย กลับมาช่วงสายๆออกจากนั้นออกจากกรุงเทพมาช่วงสายๆคราวนี้ประมาณเที่ยงผมก็ไอ้นี่ อะไรอะ ผมก็ไปตักทรายมาให้แมว คราวนี้พอผมตักทรายมาเสร็จใช่ไหมผมก็ร้อนๆผมก็ไปอาบน้ำ ก็แป๊บนึงผมก็ไปอาบน้ำใช่ไหม ตอนช่วงอาบน้ำรู้สึกก็ปวดท้องอ่อนๆก็เลยไปกินยากินอะไร พอสักพักจนแม่งปวดแรงปวดแรงโอ้ยปวดจนมันเกือบสองทุ่มมั้ง เออแล้วหลังจากนั้นพอหายปวดท้องปั๊บแม่งไข้ขึ้นต่อเลย นะ พอสักพักแม่ผมก็มาจับร้อนแม่ผมก็เออเช็ดตัวให้อะไรให้นะ เช็ดตัวให้ แล้วผมก็หลับไป นะ อ่ะหากมันย้อนแสงหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับนะ เอฟ ซี อ่ะแล้วก็ฝากบอก เอฟ ซี อย่างหนึ่งนะก็ วันนี้ใครมาดูคลิปอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะครับนะคอมเมนต์ร่วมอวยพรวันเกิดให้ผมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้าพฤษภาคมแล้วก็ วันนี้ก็เป็น วันเกิดของผมนะ เป็นวันเกิดของผมก็คอมเมนต์อะไรทักทายกันได้นะร่วมอวยพรกันได้นะแต่ส่วนใหญ่จะไม่มีหรอกนะ มีใครมาดูหรอยคลิปอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวว่าแต่วันนี้เป็นวันเกิดเลยในเฟซยังไม่มีใครไปอวยพรผมเลยนะผมไปดูอยู่ก็ไม่เป็นไรนะ มันเกิดมันก็เหมือนเป็นวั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 นหนึ่งนะ อายุก็มากขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วก็จะแก่แล้วนะ จะง้อยแก่ก็เป็นไรวะเนาะแก่ก็มีรถเป็นของตัวเองอะนะ บางคนก็ทำงานโง่ๆเขายังไม่มีรถ อะไรเป็นของตัวเองเลยนะเศรษฐกิจก็ไม่ดีเงี้ยนะเป็นผมผมก็ไม่กล้าออกหรอก มีอะไรใช้อันนั้นดีกว่านะครับ นะ นะครับฝากบอก เอฟ ซี อีกรอบนะครับนะร่วมทักทายกันได้คอมเมนต์กันได้เนาะเออ นะอวยพรวันเกิดผมได้นะครับนะ เมื่อวานผมก็ไม่ได้ดีใจอะไรเลยก็อยู่ปกตินะ โอ้แป๊บเดียววันเกิดเราก็ผ่านไปแวบๆนะ อีกสักแป๊บก็อีกสักแป๊บก็แก่แล้วอ่ะ กว่าจะถ้าซื้อตู้ซับมาใส่ตาหวานโอ้สงสัยก็จะมีปัญญาซื้อ ไม่ใช่ ตัวเองจะอายุสามสิบกว่าแล้วมั้งนะ แค่ลำพังเครื่องเสียงกลางแจ้งก็ยังโอ้โหไม่ไหวแล้ว นะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะหาซ่อมรถอะไรก่อนนะ คลิปก็ไม่ค่อยพากันดูหรอกนะ ไม่ค่อยกันสนับสนุนเลยแล้วก็ให้ซื้อนั้นซื้อนี้นะ ทุกวันนี้พวกคนคนคอมเมนต์เจอผมบ่นไปหายไปหมดแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะถ้าเขารับความจริงไม่ได้ก็แล้วแต่เขานะ ผมบอกเลยความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายนะ เห็นไหมล่ะเราไปพูดความจริงให้พวก อะไรพวก คนมีสีคนมีอำนาจ นะพอรับความจริงไม่ได้ก็ส่ง คนมาเก็บเรานะ ไม่นั้นก็เอาเราเข้าคุกนะรับความจริงไม่ได้กันนะครับ เนี่ยอย่างผมอ่ะ ผมไม่อยู่นั่นใช่ไหมชลบุรี ว่าผมเอาเรื่องไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวก็ผมเอาความจริงไปพูดผมไม่ได้ไปแต่งเรื่องไม่ได้ไปใส่ไข่เนี่ย ผมก็ความจริงพูดสุดท้ายแล้วความจริงไม่ได้มาว่าผมเป็นนกสองหัว ผมยังงงผมนกสองหัวไอ้ผมเป็นคนผมเป็นผมเป็นคนเนี่ยเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยมีหัวเดียวนะมีหัวนกสองหัวได้ยังไงโอ้ยถ้าสองหัวมันพิการแล้วนะ เออ ฮะ ช่างเถอะนะ ก็ผ่านมาได้ครึ่งปีแล้วนะ อะไร ผมก็ไม่ได้ โกรธไม่ได้อะไรแล้วนะช่างแม่งเถอะ ถือว่าเป็นกรรมเป็นเวรนะครับนะ เกลียดอีกคนนึงแต่ว่าแต่มาว่าเราเป็นนกสองหัวไงนะ เพราะเราเพราะผมเป็นคนกลางผมคุยได้หมดทุกคน นะเออคน อ่ะช่างมันเถอะนะครับ แต่ตอนเนี้ยร้อนอบอ้าวมากเลย เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเมื่อวาน และแดดก็ออกร้อนอบอ้าวมากเลยตอนเนี้ย นะ เรื่องงาน อ่ามิดไนท์บางแสนก็ยังเงียบๆนะ อืมยังเงียบๆอยู่ ยังไม่มีใครโพสต์อะไรนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้แหละแต่เขายังไม่ไม่มีใครโพสต์ไม่มีอะไรนะ แต่ปีนี้ผมคิดว่า ปีที่แล้วว่าจะถ่ายคลิปมั่งอะไรมั่งเออ แล้วก็คิดแต่เขาเขินเขาอะไรนะเดี๋ยวบางจุดไม่มีคนอะไรผมจะถ่ายแล้วนะ ผมเพราะว่าผมคิดว่า ผมคิดว่า TikTok เนี่ยมันช่วยได้เยอะช่วย ให้คนแบบเห็นนั่นเห็นนี่เออเขาเรียกนะมันยุคโซเชียลแล้วอ่ะเออคนคนมันต้องทันสมัยเยอะแล้วแม้กระทั่งคนแก่ก็เหอะนะครับ นะ เดี๋ยวตรงตรงไหนผมถ่ายคลิปได้ผมจะถ่าย ถ่ายให้ เอฟ ซี ชมเลยนะ ก็อย่างที่ผมบอกแหละผมน่าจะไป อ่าเดี๋ยวจะเตะแป๊บหนึ่งนะ ผมน่าจะไปนั่นแหละวันที่ห้ากรกฎาคมนะ เออ แต่วันที่ห้ากรกฎาคมนะยังไม่รู้ว่าตัวเองนอนเวลาไหนเลยนะครับ ที่จริงแบบเอ้ยปีที่แล้วคิดว่าเออแต่ แต่มันก็ยังไม่ถึงวันเนาะตอนนั้นปีที่แล้วที่ไปเอ้ยกะว่าเออ นอนช่วงนี้ไปช่วงนี้น่าจะดีนะแต่ไม่เลย แม่ง จำได้เลย ตอนนั้นโทรทัศน์ยังดูได้อยู่ อย่าเอ้ย แปดโมงครึ่งยังไม่หลับเลยมันหลับตอนไหนไม่รู้ดีนะตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะ มาตื่นเอาเท่าไหร่วะบ่ายสองผมตั้งไว้ตื่นบ่ายสองยี่สิบห้ามั้ง ก็ตื่นขึ้นมา ก็ทำงานบ้านนะก็เข้าห้องน้ำอีก พอจะไปแล้วแม่บอกให้หุงข้าวอีกโอ้ย เอฟ ซี เอ้ยก็ได้ออกจากบ้านบ่ายสามครึ่งแล้วมั้ง เกือบเกือบครึ่งแหละนะ บ่ายสามยี่สิบหรือยี่สิบห้าจำไม่ได้เนอะ เออผมทำงานบ้านเสร็จ แม่ใช้หุงข้าวเสร็จก็ ผมจำได้ผมเอาขับตาหวานไปผมหวดยับเลยอ่ะเหยียบมิดเหยียบไม่ตีนอ่ะ เออตรงไหนโล่งๆผมใส่ยับอ่ะ จะไปบางแสนอยู่สองชั่วโมงไม่รู้อ่ะ ไม่ถึงห้าโมงไม่ถึงห้าโมงอ่ะ ผมอยู่เส้นสุขุมวิทแล้วนะ ใครมาวะแป๊บนึงนะ อ่ะครับ เอฟ ซี อ่ะก็มาต่อนะ อ่ะก็ เอ๊ะอย่างที่ผมบอกอะไรก็คร่าวๆประมาณนี้แหละนะ เออ นะก็ผมก็คงต้องไปก่อนเลยนะร้อนอบอ้าวมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ